สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพบกับอ้อมคนอีสานคือเก่าคือเดิมอีกแล้วนะคะเนาะมื้อนี้พาพี่พาน้องทุกคนนะคะมากินส้มตำที่ระเบียงบ้านอ้อมนะคะข้างหลังก็สิ มีพวกกระถางผักนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะคะข้างหน้าก็เป็นผักนะคะ มื้อนี้เฮาก็มีผักมากินกับกะ มีนะคะหญ้าเอ็นยืดนะคะหญ้าเอ็นยืดนะคะหญ้าเอ็นยืดเป็นตัวเมียนะคะเฮาสิเอามากินนะคะเป็นยานำนะคะแล้วก็ มี กระถินนะคะ ผักกระถินแล้วก็อันนี้ก็เป็นยอดของ เป็นยอดของขมิ้นนะคะ ขมิ้นเนาะเดี๋ยวจะลองเอามาลองกินเมืองค่ะว่าเป็นรสชาติแนวใดเนาะค่ะเนาะยังไม่เคยลอง ก็ผักสลัดนะคะแคบหมูแล้วก็ขนมจีนนะคะ พระเอกนางเอกของเราก็คือส้มตำแซ่บๆนัวๆส้มตำปลาร้าแซ่บๆนะจ๊ะ มาลงมือกันเลยจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิใส่มือมึงนะสิแซ่บคักปานใดมื้อนี้ ใส่มือลองมึงเลย อากาศหนาวๆค่ะมื้อนี้ ครับหมู แซ่บส้มตำก็แซ่บ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะตกแน่บ่ตกแน่ แรงค่ะปีนี้ฝนบ่ค่อยตกค่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อค่ะมากินน้ำกัน เย็นให้ทุกคนกัน มาเด้อ เส้นขนมจีน หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย ช่วงนี้ก็สิมีเสียงรถบีบแตร เสียงคนทำงานแน่เด้อจ้ะเด้อเสียงรบกวนหลาย ปกติแล้วแต่ก่อนออมจะมาอัดคลิปช่วงประมาณบ่าย 3บ่าย 4 โมงเนาะ เพราะว่าคนอยู่นี่เขาจะ งดการใช้เสียง แต่ว่ามื้อนี้อันอยากมาอัดช่วงเช้านะคะ อัดช่วงเช้า ก็เลยมีเสียงรบกวนหลายค่ะ รถขายของนะคะรถขายปลานะคะขายปลาขายขนมปังสินะคะจะมาช่วงเช้าไปถึงเที่ยงนะคะ แกะกระถินก่อน บ่มีเวลาแกะเม็ดกระถินโรยข้างหน้าเนาะ แซ่บแซ่บ ใส่มือหยุมเลยจ้ะมื้อนี้ แบบ กระถางมะเขือ เดี๋ยวเอามาให้มึงค่ะ มะเขือเปราะตอแหล หน่วยน้อยๆจ้ะหน่วยน้อยๆ ดกอยู่ด้วยจ้ะมองเห็นบ่คะ นี่ค่ะกำลัง สุกนะคะจะเอาไว้เฮ็ดแนวนะคะจะเอาเมล็ดเขาก็เลยบ่ เอา เก็บมากินนะมีอยู่สองต้นค่ะ เดี๋ยวปีหน้าอ้อมสิขยายพันธุ์นะคะขยายพันธุ์เอามะเขือเปราะตอแหลนะคะ ปีนี้ก็เลยเอาพันธุ์ไปหลายๆ หน่วยขาวๆนะคะเป็นหน่วยขาวๆอันหน่วยน้อยๆนะคะกรอบๆ แม่มึงเวลาเท่าไหร่นะ <laughs> ยอดขมิ้น เดี๋ยวลองกัน ลองครั้งแรกในชีวิต เป็นยังไง เป็นหอมหอม ออกเป็นหอมหอมหอมอยู่จ้ะ เอาไปกินกับลาบก็สิเข้ากันดีอยู่จ้ะ ยอดของขมิ้นนะจ๊ะ ยอดอ่อนนะคะ เป็นยอดอ่อนๆเสียค่ะ นั่งไปนั่งมาหนาว ลมพัดมาวีวี โอ้ยหนาวจนแหลก <laughs> หนาวจนแหลกไปตากแดดเฮ็ดสวนมาแหลกหมดแล้วค่ะ คำใหญ่ๆเลยจ้ะ เผ็ด หนาวหนาวหนาว <coughs> อากาศเย็นจะหนาว เผ็ดนักเขา แน่มึงต้นกระถินจ้ะ <laughs> กระถินอ้อมกะ ฟักก็เริ่มจะลอยล้อลงแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวเขากะ สิมีตาหยอดมาเนี่ยแล้วก็ จะเริ่มออกดอก อีกที่หนึ่งแต่ว่าสิบ่ทันดอกค่ะมัน จะหนาวแล้ว ลืมเก็บเอาฟักอ่อนมากินกับส้มตำ เวลาเท่าไหร่ เพื่อได้อิ่มเด้อจ้ะ กินน้ำ <laughs> มากินน้ำไปน้ำนะคะเวลากิน ฝากกิน ยาเอ็นยืด เป็นยาเด้อค่ะยาเอ็นยืด กินสดก็ได้ เฮ็ดเป็นชาก็ได้ ทำเป็นยานวดก็ได้ค่ะ คำใหญ่ค่ะ แห้งเผ็ดแห้งแซ่บอ่ะเนี่ย รั่วเอารั่วเอา <laughs> น้ำตาไหล น้ำตาหงหน่วย เผ็ด น้ำตาไหล บ่เผ็ดกับบ่แซ่บบ่สะใจ โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เสียงรถ เดี๋ยวเวลากลับไปไกลแล้ว คำนี้คำสุดท้าย เวลาไปโดนแล้วจ้ะก็เลยสิเศร้ากินก่อนเนาะ เฮ้ยนางไห้เด้อค่ะนี่เพชรแห้งหลาย <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะ พบกับอ้อมๆคนอีสานในมือหน้าคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ